โค้ชนี่ก็เป็นดีกรีอดีตทีมชาติไทยยิงยัดติดกำแพงครับเด้งกลับมาเข้าซ้ายสวนเข้าอีกครั้งหนึ่งอ้าวโอ้จังหวะนี้ครับแล้วก็ยิง โอ้โหเป็นประตูครับแต่ก็ สรลักษณ์สรลักษณ์เปิดแล้วครับลูกนี้หรืออ้าวโอ้โหลูกนี้มงครับ ปรีชาเขื่อนคำมงมันฉลับดูครับจังหวะที่ปรีชาขึ้นมงนี่นี่ครับมง ภูสิทธิ์ เกือบไปเหมือนกันเป็นของทีมเจ้าบ้านครับเอาละครับหลุดเข้ามาครับขวาแล้วครับลูกนี้ยิงยัดโอ้โห ภูสิทธิ์พงศ์สุขคุณผู้ชมครับโอ้โหเกม สองนาทีสุดท้ายครับอ้าวจังหวะนี้ครับหลุดมาแล้วยิงซ้ายครับแล้วครับไม่เข้ากรอบครับ โอ้โห ล่าทำครับดูจังหวะนี้ครับนี่ดึงเข้าซ้ายครับ โอ้โหยิงแล้วหลุดเสาสองออกไปครับ ข้ามมาครับไม่ล้ำหน้าครับจังหวะนี้หลุดเข้ามาเอาแล้วครับแล้วก็ยิงแล้วก็มงลูกนี้เป็นประตูครับ โอ้โห โอ้คนที่มงเข้านะครับเป็นอภิเชษฐ์ควานหลวงครับ โอ้หมายเลขยี่สิบหกครับ ดูครับโอ้เปิดมาสวยครับโอ้โหหัวหน้าทีมครับเปิดมาแล้วก็อภิเชษฐ์นี่ตีกลับมาอีกครั้งหนึ่ง บอลหลุดเข้ามาครับจังหวะนี้เอ้าเป็นประตูครับโอ้โหตัดเกมมาครับจังหวะนี้ครับหมายเลขห้าเอกชัยขึ้นมาครับ โอ้โหดูครับ แม่ นี่ครับเปิดวางเข้ามาครับ แล้วก็มงจังหวะนี้โอ้โหมงลูกนี้เข้าเสาสองครับ เป็นลูกตีเสมอครับแล้วก็เอกชัยก็เป็นคนมงมาครับจังหวะนี้ยังดักไม่ได้ แล้วก็เปิดยาวครับโอ้โห จังหวะนี้เอาแล้วก็ เป็นประตูครับโอ้โหลูกนี้ครับแม่วีรยุทธ์ ดูจังหวะที่วางเข้ามาครับจังหวะสวยมากเลยครับ แล้วก็ไม่ล้ำหน้าครับวีรยุทธ์หลุดมาจังหวะนี้ นี่ครับโอ้โห ภูสิทธิ์ออกมานี่ก็ถือว่าผิดเหลี่ยมเลยครับแล้วก็นำขึ้นไป เกมแพทผิดเอาแล้วครับจ่ายจังหวะนี้วีรยุทธ์ วีรยุทธ์เกี่ยวมาได้ครับวีรยุทธ์ยังฝืนครับไหลเข้ามาจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้าเข้าไปแล้วก็ยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โห แม่หมายเลขสิบสามครับสันติราชเลงนานครับแล้วก็ยิงโอ้โหยัดเข้ามาจังหวะนี้ภูสิทธิ์นี่ศรีสะเกษยูไนเต็ดวันนี้ครับ โอ้โหน้องใหม่แล้วก็ยิงไกลครับลูกนี้ก็ไม่เป็นผล